เอานะครับเราจะไปเที่ยวเขื่อนบางลางกันนะครับ จะไปกันประมาณสิบสองคันนะครับสิบสองคัน นะครับ โรงอาหารอุทิศนะครับโรงอาหารอุทิศ สวัสดีครับสวัสดี บรรยากาศรอบ ความเร็ว ครับถึงแล้วนะครับเขื่อนบางลางนะครับที่เขื่อนบางลาง อ่า <laughs> เข้าเขตเขื่อนแล้วนะครับ โอ้ พ้นเลยกู <laughs> โอ้ย เกือบพ้นเลยกู วันนี้ถือหน่อย ถือดีๆอย่าบังมือ เดี๋ยวแป๊บนึง เออฮะ วันนี้ถืออ่ะ นี่ก็ได้
วังนะมา
นะครับจะขึ้นแล้วครับ จะขึ้นแล้วนะครับจะขึ้นแล้ว เห็นแล้วนะครับมาเป็นเป็นโค้งเลยฮะ นะครับติดบังนะครับ โอ้มึงไม่แรงเลยไม่แรงเลย ไม่แรงเลย โอ้ย เราถือถือถือดีๆนะถือนี่อ่ะ ว้าว บรรยากาศนะครับบรรยากาศด้านล่างนะครับโอ้ยสวยงามมากครับ แหมขึ้นควรจะน่ากลัวเลยกู มาครับกันกันนี้นะครับกันนี้ขึ้นไม่รอดนะครับกันนี้ขึ้นไม่รอด
ตายเว้ย
เอาวันนี้ถือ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 
มาแล้วว้าวเสีย
ยานนะครับยานโอ้โห
กูเต้ขึ้นไม่ได้ กูเต้ไปไม่ไหวแล้ว
บรรยากาศนะครับสวยงามมากนะฮะโอ้ครับขึ้น ขึ้นไม่รอดเลยนะ ก็รอไป ไปยี่สิบนะครับขึ้นกวนนี้ เปิดไฟได้ครับเปิดไฟ บรรยากาศด้านหลังนะครับ เอารอหูฮื้อเลยครับหูฮื้อ ตอนลงนะครับน่าจะอ่าสอนเกียร์กลับนะครับ มีรถสวนครับรถสวน โอ้โหสุดยอด ยานะครับโอ้โหนี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศเมืองบางลาง บรรยากาศเมืองบางลางนะครับ อัลลอฮ์ สวยงามมากนะครับนี่คือเขื่อนบางลางนะฮะ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ นี่นะครับเบอร์หกนะครับเบอร์หกนักฟุตบอลนะครับนักฟุตบอลมอย นะครับ โอ้โห เกือบพ้นเลยกู อ่า อัลลอฮ์ ใส่เกียร์หนึ่งยกโลเลยกู
บอกเลยงั้นนี่
ครับกี่บรรยากาศนะครับชมบรรยากาศก่อน โอ้โหสุดยอด เว้ย นั่นไหนว่างนั่นไหนว่าง
ว่าไปไม่เป็นไม่ไหว
เย็นหนึ่งตลอด โอ้โหโอ้หนักพอแล้วนะครับหนักพอแล้ว
ได้ทำไม
อัลลอฮ์
ยักษ์ดู
ยังไงยารัวหนึ่ง ต่อไปครับขึ้นขึ้นมานี่ยังไงบ้างครับ โอ้ครับมีแต่ยักษ์คิ้วนะ
ได้
ยังไงบ้างครับสมันเมื่อกี้ขึ้นมา
อ๋อผมรู้สึกว่า อ่ารู้สึกยังไงแปลกๆรู้สึกบอกไม่ถูก
เออเดินไปเราไปดูกันนะครับ
รู้สึกว่ามันสเวนนะครับ
ไม่เขา
อันนี้เป็นบรรยากาศของเขื่อนบัลลังก์นะครับจังหวัดยะลา นี่เป็นบรรยากาศชั้นบนนะครับแล้วก็ยังมีอีกบนกว่านี้อีก
นี่ครับ
เราจะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ไม่มีแล้ว นี่ครับบรรยากาศของเขานะครับ
เส้นนี้ตะเกะตะกักตะกายขึ้นมา
ขนาดอุเซนคนนี้นะครับยังขึ้นมาได้นะครับ
มานะตะกักตะกาย
เป็นไงบ้างครับอุเซนเมื่อกี้ที่ขึ้นมาครับ
คือเมื่อกี้
ห้าสิบห้าสิบ
จะล้มแล้วครับ
จะล้มแล้วนะครับ
อ๋อธรรมดาครับที่บ้านผมเรียนกว่านี้อีก
อย่าอย่าอย่า
รถไม่ผ่านเลยติดครับครับ
สุดยอดเลยครับ
เออสุดยอดเลย ก็เลยโรวิดีโอนี่
มีตัวมีตัวมีส้มอยู่
ตับบอลแรกหน่อยครับบอลแรกเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
คือมันผิดพลาดตอนที่หนึ่งเมื่อกี้ครับเวลาขึ้นขึ้นเกียร์สอง
ขึ้นเกียร์สอง
แล้วก็
ไม่ขึ้นครับ
มันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อืม
มีจมหน้าครับขึ้นมาเขื่อนบางลางครับเกือบตายครับเป็นไงบ้างครับนายก
โอ้เมื่อยเมื่อยหลัง
เมื่อยหลัง
เก็ดหลังเก็ดหลัง
คนไม่ตายรถตาย
รถเกือบไม่รอดครับ
รถเกือบไม่รอดคนรอดไหมครับ
คนอ่ะห้าสิบห้าสิบแล้วเมื่อกี้
อ่านะครับคุณรอน
ยังไม่ยังยังไม่แค่ยังยังยังคิดไม่ออกเลยจะลงยังไงเมื่อกี้ประเดี๋ยว
คุณรอนว่าอธิบายไม่ถูกนะ
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ให้จบประเดี๋ยวยังคิดไม่ออกเลยว่าจะลงยังไงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันเสียวอ่ะ
ดับเครื่องเลยครับเดี๋ยวดับเครื่อง
ดับเครื่อง
ดับเครื่องดุนนะ นี่ครับบรรยากาศของเขื่อนบางลางนะฮะ สุดยอดมากครับแรงกว่าเชียงใหม่นะครับนี่มุตตาฟานะครับ ลงมาจากบ้านเขาเมื่อกี้นะครับ
ชัดด้วยชัดด้วยเลย
เราจะไปดูกันต่อนะครับ แม่มะนะครับนี่ก็นำตามเมื่อกี้นะครับ เป็นไงบ้างครับมาสุ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ถึงมาอันนี้นะครับ
อะไรอะไร
อันนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านความรู้
ผมอ่ะประสบการณ์อยู่ที่นี่มาเกือบสิบปีนะครับซึ่งวันนี้ได้กลับได้มีโอกาสกลับมาที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อก่อนมาอยู่ไหนอยู่ครับ
เมื่อก่อนผมเกิดมาที่นี่นะครับแล้วก็อย่าอพยพไปที่ยะลานะครับ ที่เมืองยะลาแล้วก็วันนี้เนี่ยได้มีได้มีโอกาสกลับมาบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมาดูตรงนี้นะครับระยะเวลาสิบปีนะครับจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับเมื่อก่อนตรงนี้เป็นศาลานะครับเป็นศาลาธรรมดาธรรมดาแต่ตอนนี้เขา
อ๋อ
เขาเปลี่ยนสภาพนะครับเปลี่ยนสภาพดังที่เห็นอยู่นะครับ
นะครับเราติดตามไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ๋อยังมียังมีตากล้องตัวเล็กๆนะครับนั่งอยู่นะครับแต่ตากล้องเล็กๆนะครับ
ดูจากซ้ายมือนะครับซ้ายมือของเรา
ซ้ายมือนะครับ
จะเป็นถนนนะครับเรียบร้อยมากนะครับเมื่อก่อนนะครับตรงนี้เป็น
มาตานนท์
เป็นถนนขรุขระนะครับเวลาจะขึ้นมาเนี่ยต้อง เดินนะครับเดินรถเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ
ของจริงไหมครับเนี่ย
จริงฮะ
นี่ครับบรรยากาศศาลา
โน่นนะครับทางขวามือนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีต้นไม้นะครับเป็นภูเขาไฟนะครับ
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เขาพัฒนานะครับ
ภูเขาไฟเชี่ยเลย
เนี่ย
<laughs> มีแต่หมอก
เป็นภูเขาภูเขาไฟนะครับเมื่อก่อนเป็นภูเขาไฟแต่ตอนนี้เนี่ย เป็น ต้นไม้สมบูรณ์
เนี่ยครับ
ไปด้วย
นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับจากสาศาสตร์นะครับ นี่นะครับบาโซรีนิรินัน อิสมาเอมุตอฟาลุกมานโซลา ปอเล
ตอนนี้เลิก
นี่ก็นี่อาบันดีดำดำไปเลิฟนะครับนี่พิธีกรนะครับอัสมันกุลโลครับ
ไม่ใช่ก็ดิ้ง
อ๋อนี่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 ลูกมานะครับลาเต้นะครับโอ้
เนี่ยเดอะเฟส
อสุวรรณนะครับอสุวรรณ ทำไมมันมืดทำไมมันมืดจังอ่ะบอกอสุวรรณนี่
ไม่ใช่
อ๋ออสุวรรณนะครับ นี่มันบายุรีนะครับบายุรี
ผมเองฮะ
อิมรอนนะครับอิมรอนนี่เพื่อนของอิมรอนนะครับนี่สุเชษนะครับสุเชษอ่านี่คนเราของเราเองครับต้องดูหน้าเต็มๆนะครับอันนี้คืออุเซนนะครับเจ้าใจ เอ๊ะ เจ้าใจเจ้าใจอะไรไม่รู้ โอ้โห สวยสวยสวย อยู่ดีครับ
สวยไหม
สวยครับ
เออ
นี่เองนะครับนี่ผมเองนะครับผมเอง
เดี๋ยวผมใส่ให้ ผมใส่ให้
ทำได้อะไร
อันนี้คือช่างภาพเมื่อกี้ครับที่เขาเอ่อย่อมเสียสละในการถ่ายภาพ
พอแล้วครับ
อย่างไรฮะคือเขามาจากเกาหลีฮะ
โอ้ยเกาเหลาฮะ
เกาเกาหลีเกาหลีเกาหลี
เกาเหลา
เราฮะ
เกาหลีผมนะครับ
เรามา แล้วก็ดูดูดูรองเท้าฮะ
รองเท้าครับจางดาวนะครับ
สวยมากฮะ
สวยครับ
โอ้โห เขาไม่ใช่ธรรมดาครับ
จางดาวครับจางดาว
ช่างดาวฮะช่างดาว
โอเค
ช่างดาวฮะ ส่วนเสื้อก็ผู้หญิงฮะ
เสื้อของผู้หญิงครับกางเกงก็ผู้หญิง
กางเกงก็ผู้หญิงฮะดู
ไหนดูดอง
แล้วก็ดูแว่นตาฮะ
ได้แล้วมึงอย่าดูเยอะ
ตาผู้หญิงฮะ
อ่ะพอนะครับ ผมจะวิดีโออีกนี่อีกครั้งนึงนะครับ โอ้หล่อบรรยากาศนะครับสวย เป็นเสียงอะไรวะ ฮะ
มาตุเบ
เสียงอะไรอ่ะ
เครื่องบิน